อุ้ยยาเฮ้ย โอ้ยแม่แคทไอ้จ่าโตกตืบแกแล้วจะเกินจัดลำบากคนเราอาจีมากินกลางคืนนี่จะไหมอ่ะ
เอาลูกเบ้า
เอาหวัดดีครับ
มาแต่น้อยอะนู
หวัดดีครับป้า
โอ้ยอย่าเลยเราข้าวเลยขึ้นมึงมีเรื่องกับใครแล้วเลยใจให้หมดนี่ป้า
อืมเฮ้ยเล้งว่าเล้งลาป้าเอ้ยเดี๋ยวป้าไอ้โค้งดีผมไม่ล่วงพอล่วงพอดีมากเลย
เออ นั่นหรือ
อืมผมเลยว่าไอ้เล้งลาผมไม่ต้องบ่อยต้องควันจะมาต้องควันเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวป้าเจอไหมว่าไม่เข้าแม่นิดเดียวเลยแล้วควันมองเทงมองหลมันซับแล้วมันควันแล้วไม่เข้านี่ป้าเออ
อ๋อ ลูกพ่อ อืม หลวงพ่อแนมเนียนขึ้นชื่อลูกเออเรื่องควันแทงไม่เข้า
ล่วง หลวงพ่อเน้มวัดอู้ปึงป้าเออเดี๋ยวเล้งว่าอวดอุตริลาวแต่ว่าดีสุดๆเลยป้าเดี๋ยวนั่งเนี้ยวเว้ยควันไม่ใจก้าวป้า
ขึ้นชื่อ อ่า อ่า ป้าได้ยินมาหลายคนเลยว่าดีจริงนี่
อืม ร้อยจุดยอดไปเลย
เอาแหละหน้ามึงโดนอะไรอะลูกกัน
ไอ้ยาป้าไม่ต้องการตีนนะป้า มันควันเต้งไม่ก้าวจริงแต่ว่าดูดูมันตืบกับตีนเนอะผมมันควันไม่ก้าวมันตืบตุบตับตุบตับตุบตับแม่เอ้ยตั้งตืบตั้งตีนปุ๊บหลับไม่ทันเลยตีน
เอา เอา เอาเอา หน้าวาล่วงพอแนมวิ่งตั้งแต่ซ่องซ่องตีนแรกเลยลูกเออชาติวา
ไอ้ยา ไอ้ยาไม่รู้ไอ้ยายเนี่ยตึงเอ้เจ็บ
แล้วมวยฟื้นที่ไหน
คุยโรงพยาบาลป้าไอ้ยาไปคุยในโรงพยาบาลเลยเนี่ย
อ่า อ่า
โปรเจกตึงป้าไปส่งป้าพอพอคืนมาเนี่ยแหละหมอเย็บหน้าไม่ใจช่วยเย็บแป๊ะไม่ช่วยเลยหมอโรงพยาบาลนี่จ้าดิไม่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 นั่นเลยเย็บหน้าตาเสียโจมเม็ดจัดเย็บ
เอา เออ แต่ควันแทงไม่เข้าหมามแตก
เย็บ ควัน ควันแตงไม่ก้าวแต่ไม่รู้น้ำแตะมามแตกนายเนี่ยมันตีบออกมันตีบออกมันจัดมันจัดมันโจกมันตีบมันโจกอะป้า
เอา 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 ตายตาย เออลูกเออไม่ตายกับบุญเลยลูกเออ
รู้ไหม ตีนเป็นรอยเนี่ยเจ็บตับอยู่นี่ป้าก็ไม่รู้ว่าน้ำ
แควนหลวงพ่อแนมไหมนะ
หลวงพ่อเน้มวัดอู้ปึ้งเนี่ย
ถ้าไม่ได้หลวงพ่อแนมตายฉันวะ
ไม่รู้ไม่รู้มามแตกไหมไอ้คนเรา
ไปตาไปนอนตา
ชีวิตเป็นนักร้องเลยผมไม่ใจตามผมไม่ใจว่าเลยมันที่นี่อยู่ๆมันซ้อมผมผมแก่ตามมาเอ้แต่เมียช่วยจังแก่นั้นนี่คำเดียวนี่มันตั้งตีนตั้งตืบปะปะปือปะเอออย่าเล่น
เออ อ่า อ่า ไอ้นี่มันใจร้ายนักหน้า
แต่โปรเต็กตึงพาไปส่งนายเอกป่น
ไปปักป้อนลูก